สวัสดีนักเรียนป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้เราได้ขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่อง บทที่ 5 นะคะ เป็นเรื่องแบบรูปของจำนวนนะคะ แบบรูปของจำนวนอยู่ในหน้า 84 นะคะ ตั้งแต่หน้า 84 เป็นต้นไปนะคะ เขาบอกว่าแบบรูปของจำนวนที่เกิดจากการคูณด้วยจำนวนเดียวกัน แบบรูปของจำนวนที่เกิดจากการคูณด้วยจำนวนเดียวกัน แสดงว่าเนี่ยนักเรียนดูนะ อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าแบบรูป แบบรูปนี้จะต้องเป็นแบบรูปที่เกี่ยวกับการคูณ และจะต้องเป็นการคูณด้วยจำนวนเดียวกันด้วยนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ เขาถามว่าโจทย์เขาถามว่าบอกความสัมพันธ์ของแบบรูปของจำนวนที่กำหนดให้ บอกความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะบอกความสัมพันธ์ได้ นักเรียนจะต้องมาสังเกตก่อนนะคะ 3 กับ 12 ทำไมเอ่ย มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ นักเรียนดูนะ 3 แล้วไป 12 เนี่ยมันเพิ่มขึ้น 12 แล้วไป 48 เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ 48 ไป 192 มันก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบรูปของจำนวนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นค่ะนักเรียน เพิ่มขึ้นจริงไหม เพราะว่าทุกตัว ของเราเป็นอะไรเอ่ย เพิ่มขึ้น นะคะ ทุกตัวเพิ่มขึ้น แสดงว่าตรงนี้นักเรียนก็เติมคำว่าเพิ่มขึ้น แต่เพิ่มขึ้นโดยอะไรล่ะ นักเรียนดูนะ เพิ่มขึ้นโดยอะไร 3 ไป 12 เนี่ย เรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นการแบบรูปของจำนวนที่เกิดจากการคูณใช่ไหม 3 ไป 12 มันเพิ่มขึ้น เราใส่แล้วเพิ่มขึ้น แต่เพิ่มขึ้นโดยการคูณด้วยอะไร เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเพิ่มขึ้นโดยการคูณแน่นอน โดยการคูณใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่เลย เพิ่มขึ้นโดยการคูณ จาก 3 มา 12 3 เพิ่มขึ้นไป 12 เป็นการเพิ่มขึ้นโดยการคูณ 3 คูณอะไรได้ 12 นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่ 3 เลย 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 4 ใช่ไหมลูก 3 คูณ 4 ได้อะไร 12 ใช่ไหมคะ เรามาดู 12 บ้าง 12 ไปเพิ่มไป 48 แสดงว่า 12 เนี่ยจะต้องคูณ 4 เหมือนกัน เพราะว่าเป็นแบบรูป แบบรูปเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยจำนวนที่เท่ากันนะคะ 12 ไป 48 ก็จะต้องเพิ่มขึ้นโดยการคูณด้วย 4 เหมือนกันนะคะ 12 คูณ 4 ได้ 48 เห็นไหม ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย 48 ก็จะ คูณด้วย 4 เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะได้ 192 จริงไหม8 4 32 ใส่ 2 ทด 3 4 4 16 ทดอีก 3 เป็น 19 โอเค อย่างนี้นะคะ เวลาเราเขียนเราก็เขียนเลย เพิ่มขึ้นโดยการคูณด้วย 4 แค่นี้เอง เพิ่มขึ้นโดยการคูณด้วย 4 นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อ 2 ข้อ 2 เขาเป็น 7 เป็น 35 ตัวที่ 2 เป็น 35 เพิ่มขึ้นอีกแล้วใช่ไหมคะ เพราะ 7 น้อยกว่า 35 ใช่ไหม เพิ่มขึ้นอีกแล้ว 35 เป็น 175 เพิ่มขึ้นอีกแล้ว 175 เป็น 875 เพิ่มขึ้นไหม เพิ่มขึ้นอีกแล้ว อันนี้ก็เลยยังอยู่ในเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่เกิดจากการคูณด้วยจำนวนเดียวกัน แสดงว่าเราก็จะเป็นเพิ่มขึ้นโดยการคูณ เรามาเขียนเลยนะคะ เพิ่มขึ้น โดยการคูณเขียนเลย เพิ่มขึ้นโดยการคูณ แต่เป็นการคูณด้วยอะไรล่ะ เป็นการคูณด้วยอะไรล่ะ เดี๋ยวนะ เพิ่มขึ้นโดยการคูณ การคูณด้วยอะไร ดูนะ จาก7 เพิ่มไป 35 ไม่ยาก นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่ 7 เลย 7 คูณอะไรได้ 35 ซึ่งก็คือ 7 คูณ 5 นักเรียน 7 คูณ 5 เรายังอยู่ในเรื่องแบบรูปที่เกิดจากการคูณด้วยจำนวนเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อตัวเนี้ย 7 คูณ 5 ได้ 35 35 เราก็จะต้องคูณ 5 เหมือนกัน เพื่อที่จะได้อะไรคะ ได้ 175 ใช่ไหม 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 3 15 ทดอีก 2 เป็น 17 เห็นไหม ทุกตัวจะต้องเพิ่มขึ้นโดยการคูณด้วยจำนวนเดียวกัน เมื่อเรารู้ว่าคูณด้วยอะไรลูก คูณด้วย 5 ใช่ไหม เราก็ใส่ตรงนี้เลยว่า คูณด้วย 5 แบบนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ มีไม่ยากนะลูก ลองเปิดคลิปครูย้อนดูได้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 หน้าละกัน ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 84 และอีกหน้าหนึ่งก็หน้า 85 นะคะ ลองทำดูนะเด็กๆ